ชาวต่างชาติเปิดบัญชีธนาคารไทยและทำใบขับขี่ในไทยต้องทำยังไง เดี๋ยวลิงก์ของทุกอันจะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ ถ้าสะดวกที่สุดในตอนนี้ก็คงจะเป็นธนาคารกรุงเทพ เพราะว่าถ้าแม้กระทั่งว่ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวก็สามารถเปิดบัญชีได้ คือมาฟรีวีซ่าก็เปิดบัญชีได้ แต่มันจะมีเอกสารบางตัวที่ยากหน่อย คือเอาเรื่องเปิดบัญชีธนาคารก่อนนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับ ใครที่ แฟนหรือว่าคนในครอบครัวที่เป็นชาวต่างชาติที่ได้เปิดบัญชีธนาคารไทยแล้วทำยังไงกันบ้างนะครับ ก็แชร์กันได้ เอาของธนาคารกรุงเทพก่อนนะครับ ก็คือคนที่สามารถเปิดบัญชีได้เนี่ย จะมีอยู่หลายกลุ่ม หมวดนี้นะครับ เอกสารประกอบการเปิดบัญชี เอาที่นี่ก่อน ชาวต่างชาติที่ไม่มีใบอนุญาตให้ ที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทย ก็อันนี้ก็คือมาด้วยฟรีวีซ่าหรือวีซ่าท่องเที่ยวนั่นแหละ เอกสารที่ต้องใช้ก็คือ หนังสือรับรองจากสถานทูต ซึ่ง สถานทูตในไทยนะครับ ของประเทศของเขาอะซึ่งสถานทูตน่าจะรู้เรื่องอยู่แล้วแหละ <laughs> ว่าว่าจะต้อง ทำเอกสารแบบไหน ก็คือเป็นใบรับรองอย่างเช่นว่าเอ่อหนังสือรับรองที่ออกโดย คือเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยที่มันจะจะยุ่งนิดนึงสำหรับตรงนี้นะครับเอ่อก็ ใบรับรองออกโดยสถานทูต หรือองค์กรระหว่างประเทศ หน่วยงานต่างประเทศ เช่นหนังสือรับรองการรับเงินบำนาญจากหน่วยงานรัฐบาลในที่ต่างประเทศ เออ ถ้ามีอันนี้อยู่แล้วเนี่ยก็คงจะใช้แทนได้สำหรับคนที่รับเงินบำนาญ แล้วก็น่าจะเป็นอะไรอะธนาคารต่างประเทศผู้ขอเปิดบัญชีส่งผ่านสวิฟ เอาเป็นว่าถามทางธนาคารกรุงเทพมาแล้ว เขาบอกว่าใช้แค่ คือพาสปอร์ตใช่ไหมครับ แล้วก็ ใบรับรองหนังสือรับรองจากสถานทูต แล้วก็ เอกสารไอเนี่ยสัญญาเช่าถ้ามีถ้ามี ก็คือคงเฉพาะคนที่ไม่ได้มีคนรู้จักในไทยไง มาเที่ยวเสร็จแล้วก็อ่ะมาเช่าอยู่สักเดือนนึง อะไรอย่างนี้หนังสัญญาเช่าแค่นั้น ถ้าเกิดไม่มีสัญญาเช่าก็ไม่ต้อง คืออื่นๆพวกนี้นอกจากสถานทูตแล้วคือเหมือนประมาณว่าเอกสารทางอ้อมไงกรณีไม่ได้ไปทำที่สถานทูต ก็คือหรือว่าถ้ามีบุคคลที่ธนาคารเชื่อถือได้ <laughs> อย่างเช่นเจ้าหน้าที่ธนาคารลูกค้าข้าราชการผู้บริหารบริษัทเอกชนอ้าวถ้าเกิดว่าเป็นคนรู้จักของข้าราชการคือไม่ต้องขอจากสถานทูตหรือคงต้องไปถามจากธนาคารนะครับ อ๋อถ้าทำไมเราจะต้องเปิดบัญชีธนาคารในไทย อันนี้ถ้าเป็นคนที่มาเที่ยวเฉยๆอาจจะไม่จำเป็น แต่ถ้าเป็นคนที่ต้องการเปลี่ยนวีซ่า หรือหรือต่ออายุวีซ่าบางประเภทอย่างเช่น Non-O คู่สมรส ซึ่งตรงนี้เขาจะขอ บัญชีธนาคาร ที่นี่ จะเป็นบัญชีธนาคารในไทยที่จะต้องมีเงินฝากที่ฝากทิ้งไว้เลยก็คือ ไม่ไม่ต่ำกว่า สี่แสน บาทต่อเนื่องกัน สอง เดือน คือคือคนที่จะเปลี่ยนวีซ่าหรือว่าจะต่ออายุเป็นวีซ่า Non-O คู่สมรส ซึ่งจะทำให้อยู่ในไทยได้ได้นานอ่าอยู่ได้ Non-O คู่สมรสก็อยู่ได้ เก้าสิบ วัน แล้วก็ต่ออายุได้อีก หนึ่ง ปี ฉะนั้นถ้าอยากอยู่นานก็คือเลยจะต้องมีบัญชีธนาคารไทย อ่าแล้วก็เอกสารอื่นๆที่มีชื่อของลูกค้า เช่นเอกสารเอ่อ ที่ไปซื้ออสังหาหรือสัญญาจะซื้อจะขายห้องชุดเป็นต้น ซึ่งอันนี้สำหรับคนที่มีไงสำหรับคนที่มี อันนั้นคือกลุ่มที่เป็นวีเป็นฟรีวีซ่าหรือวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ ก็คือไม่ได้มาทำงานอ่ะก็มาเข้ามาไทยเฉยๆเลยอะไรเงี้ย ส่วนคนที่มาทำงานก็คือเนี่ยชาวต่างชาติที่ มีใบอนุญาตทำงานในไทย ก็คือก็มีก็ใช้ใบอนุญาตทำงานก็จบไง ไม่ได้ต้องยุ่งเหมือนกลุ่มที่กลุ่มแรกที่พูดถึง คือพาสปอร์ตแล้วก็ใบอนุญาตทำงานแค่นั้นก็เปิดบัญชีได้ แล้วก็ชาวต่างชาติที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในไทยเป็นการถาวร ก็คือ ใบสำคัญประจำตัวบุคคลต่างด้าว หรือใบสำคัญถิ่นที่อยู่ หรือหนังสือเดินทาง แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน แสดงว่าต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไทยอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเปิดได้ทันที แล้วก็ถัดมาธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งอันนี้สั้นๆเลย แล้วก็ ไม่ไม่รับด้วยคนที่มาเป็นฟรีวีซ่าหรือวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าเอกสารสำหรับชาวต่างชาติก็คืออย่างเช่นเนี่ยสำหรับชาวต่างชาติใช้หนังสือเดินทางและใบอนุญาตทำงาน เขารับเฉพาะคนมาทำงานอย่างเดียว ฉะนั้นก็เลยบอกว่าที่ง่ายที่สุดคงจะเป็นธนาคารกรุงเทพ ก็จบแล้วนะครับ เรื่องการเปิดบัญชีก็คือเอาง่ายๆเลย ถ้าเกิดไม่ได้มาทำงาน หรือไม่ได้เป็น permanent resident แล้วก็คือ ใบรับรองจากสถานทูต แล้วก็พาสปอร์ต ส่วนสัญญาเช่านั้นก็คือเป็นแค่ option เฉยๆ ถ้ามี ถ้าเกิดไม่มีก็คิดว่าไม่ต้อง ก็อาจจะต้องไปถามธนาคารดูอีกทีหนึ่ง ส่วนของเรื่อง ชาวต่างชาติทำใบขับขี่ในไทยนะครับ หมายถึงใบใบขับขี่ของไทย ก็เอามาจากเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ซึ่งแปลกมากๆว่าหน่วยงานราชการเองเนี่ยกลับดันไม่มีหัวข้อนี้เลย หายังไงก็ไม่เจอ เลยต้องขอเอาจากเว็บนี้ ก็คือชาวต่างชาติที่ต้องการ ขับรถในประเทศไทย ก็ต้องมีใบอนุญาต ในการขับขี่ อันนี้จำกัดกลุ่มนะครับ เฉพาะคนที่เข้ามาอยู่อาศัยหรือทำงานเท่านั้นที่จะขอใบขับขี่ได้ ก็คืออยู่อาศัยก็คงต้องมีทะเบียนบ้านในไทยแล้วละมั้ง หรือว่ามาทำงานมี work permit แล้วเท่านั้นถึงจะให้ หากเข้าเนี่ยหากเข้ามาท่องเที่ยวหรือแค่เดินทางผ่านราชอาณาจักรจะไม่สามารถยื่นขอได้ ก็อยู่อาศัยก็คงพวกวีซ่ายาวๆอย่าง Non-O คู่สมรสก็น่าจะได้นะ อันนี้เดานะครับเดา อ่าใช่จริงๆด้วย การขอใบอนุญาตขับขี่ในประเทศไทยต้องเตรียมเอกสารดังนี้ หนังเอ่อพาสปอร์ตนะครับที่ได้รับวีซ่าประเภทชั่วคราว หรือเราเรียกว่า non immigrant ทั้งหลาย ซึ่งจะมีหลายรหัสแต่ว่าที่สำคัญคือรหัส O ก็เราจะเรียกว่า non O คู่สมรส ซึ่งใช้แทนบัตรประชาชนได้ เอ่อพาสปอร์ตต้องไม่หมดอายุและออกก่อนวันที่จะยื่นคำขอไม่เกินหนึ่งปีคือต้องมีอายุเหลืออยู่ แต่นี้ยังงงอยู่หนังสือรับรองถิ่นที่อยู่ในไทยหรือใบสำคัญถิ่นที่อยู่ ซึ่งใช้แทนสำเนาทะเบียนบ้าน อ่ามีแค่วีซ่าไม่พอใช่ไหม แล้วก็ภาพถ่ายหน้าตรงสองรูปไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตา ต้องมีอันนี้ด้วยใบรับรองแพทย์ที่แสดงว่าผู้ขอทำใบขับขี่ไม่มีโรคประจำตัวที่อาจทำให้เกิดอันตรายในขณะขับรถและไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนสงสัยว่าแล้วถ้าตอนคนไทยทำนี้ต้องมีใบรับรองแพทย์นี้ไหม เพราะว่าที่ขับชนคนกันปีหนึ่งตั้งไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนี่ยต้อง มีการคัดเลือกขนาดนี้ไหม ขั้นตอนนะครับเตรียมเอกสารมาให้พร้อม ยื่นคำขอพร้อมหลักฐานประกอบคำขอเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับกฎหมายจราจรและการขับขี่โดยใช้เวลาอบรมสองชั่วโมงอบรมเป็นภาษาอะไร ทดสอบสายตาบอดสีโดยอ่านแผ่นสีในชุดทดสอบสอบข้อเขียนเกี่ยวกับข้อบังคับในการเดินรถ ทดสอบการขับรถ ผ่านการทดสอบทุกอย่างแล้วให้ไปยื่นเสียค่าธรรมเนียม และรอใบอนุญาตขับขี่ออกก็จะได้ทันทีในในวันนั้น มีใบขับขี่ของประเทศอื่นยื่นประกอบเพื่อยกเว้นการทดสอบ สำหรับชาวต่างชาติที่เคยสอบใบขับขี่และได้รับใบขับขี่มาแล้วแต่เป็นของประเทศอื่นก็สามารถยื่นประกอบเพื่อใช้ในการยกเว้นการทดสอบได้จะได้รับสิทธิ์ยกเว้นการทดสอบข้อเขียนและทดสอบขับรถเป็นการล่นย่นระยะเวลาในการยื่นขอใบอนุญาต แต่ว่าใบอนุญาตขับขี่รถจากต่างประเทศต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือแปลเป็นภาษาไทยพร้อมรับรองคำแปลโดยสถานทูตของประเทศที่ออกใบอนุญาตให้ ครับก็จบแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเพื่อนๆที่เคยมีประสบการณ์ในทั้งสองเรื่องนะครับทั้งเปิดบัญชีธนาคารไทย แล้วก็ หรือว่าทำใบขับขี่ในไทยแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็อยากให้ช่วยแชร์นะครับเผื่อว่าคนอื่นที่กำลังต้องการออยู่ก็คือจะได้ดูประสบการณ์ที่คอมเมนต์ไว้ได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ